สวัสดีชาววันพุธนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาอ่านพลังงานนะคะ เป็นภาพรวมนะคะของเพื่อนๆชาววันพุธในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เดี๋ยวจะมาเช็คกันเนาะว่าเรื่องของการงานการเงินนะคะ แล้วก็ความรักนะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ มา เดี๋ยวเรามาดู keyword นะคะของคุณเพื่อนๆก่อนนะ ว่า keyword ในปีนี้นะคะ ได้อะไรบ้างเนาะ อ่ะ keyword ของคุณในปีนี้ Divine Guidance Speed and Speaking แล้วก็ Nurture Yourself อ่า ปีนี้นะคะมันเป็นปีที่คุณนะ เหมือนว่าจะมีเรื่องของการงานธุรกิจการลงทุนนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องนะ ถ้าหากว่าตัวคุณเป็นคนที่ทำธุรกิจอยู่แล้วอะนะ ก็อาจจะหมายถึงการได้ขยับขยายอะไรเพิ่มเติมก็ได้ อาจจะเป็นในเรื่องของการ เอ่อ ลงทุนซื้อมาขายไป หรือว่าบางท่านอาจจะเป็นการลงทุนที่เกี่ยวกับ เอ่อ พวกอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะ แบบปล่อยเช่าระยะยาวเก็บค่าเช่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้นะ อ่ะ แล้วก็ไพ่เขาบอกว่าปีนี้เรื่องของคำพูดนะ เป็นเงินเป็นทองนะคะเนี่ย วาจาของคุณคำพูดของคุณนะคะ สามารถทำให้ผู้คนนะสนใจคุณนะคะ เชื่อในสิ่งที่คุณแบบนำเสนออะไรอย่างเงี้ยเนอะ เหมือนว่าคำพูดของคุณนะมันค่อนข้างแบบมีอิทธิพลนะคะแล้วก็มันอาจจะส่งผลดีให้กับคุณก็ได้นะ ถ้าหากว่าคุณแบบพูดดี แต่ถ้าพูดไม่ดีมันก็จะส่งผลในทางตรงกันข้ามนะคะ ฉะนั้นก็มันจะมีทั้งในส่วนที่ดีและไม่ดีก็ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดของตัวคุณเองเนี่ยแหละนะ บางท่านอาจจะเป็นเซลล์อยู่แล้วก็ได้นะคะ ก็ แบบเป็นเซลล์เป็นนักพูด เป็นนักขายอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะต้องเหมือนแบบ เอ่อฝึกทักษะในการพูดเพิ่มเติมเนาะนะคะ ให้มันดูแบบ เอ่อ น่าฟังหรือว่าดูแบบว่ามีข้อมูลน่าเชื่อถืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มากขึ้นเนาะ แล้วก็ในปีนี้ไพ่เขาบอกคุณจะได้รับ เอ่อ ข้อความ message อะไรบางอย่างอะนะคะ มันอาจจะเหมือนแบบอยู่ๆคุณอาจจะไปเจอข้อความอะไรบางอย่าง หรืออยู่ๆคุณไปได้ฟังได้ยินนะ ข้อความ หรือโพสต์หรืออะไรบางอย่างก็ได้นะ แล้วมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกมันมีความแบบปิ๊งไอเดียอะไรบางอย่างอะนะคะ ในปีนี้นะ อ่ะ ก็ลองสังเกตดูนะคะ เหมือนมันจะอาจจะเป็นเหมือนแบบพวกข้อความ เอ่อ สร้างแรงบันดาลใจหรือว่าเป็นแนวแบบ เอ่อ positive อะไรอย่างเงี้ยนะ ที่คุณอาจจะเจอได้ฟังได้ยินอะไรมาแล้วรู้สึกดีอะเนาะนะคะ อ่ะ มันอาจจะเป็นในเรื่องของการ พัฒนาตัวเองด้วยก็ได้นะคะ ทำให้ตัวคุณ เอ่อ ดีขึ้นเก่งขึ้นมีความรู้มีความสามารถมากขึ้นอย่างเงี้ยนะ อ่ะ โอเค ทีนี้มาดูในส่วนของไพ่ทาโร่กัน จะดูในส่วนของ อืม การงานการเงินก่อนนะ การงานการเงินของ ชาววันพุธ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ จะเป็นอย่างไรอ่ะ ขอดูพลังงานไพ่หน่อย อืม บางท่านจะได้เก็บเกี่ยวนะ สิ่งที่คุณได้เคยทำไว้หรือว่าลงทุนลงแรงทำอะไรไว้ จากปีที่ผ่านมาเนาะ นะคะ นะ ปีหกเจ็ด คุณอาจจะลงทุนทำอะไรไว้ แต่ว่า มันยังไม่ได้ผลกำไรนะ เออ มันยังไม่ได้ผลตอบรับอะไรกลับมา แต่ว่าในปีนี้นะ ตัวคุณจะได้เก็บเกี่ยว นะคะ จะได้รับผลประโยชน์ได้รับผลตอบแทนในสิ่งสิ่งนั้นแล้วนะ อ่ะ อืม อ่ะ อะไรที่เหมือนว่าแบบมันเคยดูนิ่งๆไปเงียบๆไป นะคะ ทำให้คุณรู้สึกเหมือน เหมือนแบบว่า เอ๊ะ ฉันจะ เอ่อ ฉันจะขาดทุนไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะ อ่ะ ไม่เป็นไรเนาะ ปีที่แล้วมันอาจจะแบบไม่ค่อย work แต่ปีเนี้ยเหมือนว่าตัวคุณนะคะ ก็ จะได้รับนะ ผลประโยชน์ตอบแทนกลับมา แต่ว่าตัวคุณเองนะก็ต้องขยันแล้วก็ทำให้มากขึ้นด้วยนะคะ เรื่องของการงานของคุณเนี่ยเนาะ ต้องแบบ เหมือนแบบว่าต้องมีความใส่ใจ มีความสม่ำเสมอนะคะ ไม่ใช่ว่าทำแล้วหยุด หยุดแล้วก็ทิ้งไปเลยอะไรแบบนั้นนะ ไม่ได้นะคะ ปีนี้ตัวคุณนะต้องขยันด้วยนะ คุณถึงจะได้นะคะ อ่ะ ยิ่งขยันมากเท่าไหร่ก็ยิ่งได้เงินกลับมานะคะ เป็นกอบเป็นกำนะ แล้วก็ปีนี้ระมัดระวังในเรื่องของเอ่อคนที่แอบทำอะไรลับหลังคุณนะคะ แล้วก็รวมถึงเรื่องของการถูกลง เอ่อ การถูกโกงถูกหลอกนะคะ จากคนที่คุณอาจจะคิดว่าเขาดูน่าไว้ใจอ่ะ อืม บางคนน่ะดูเหมือนแบบน่าไว้ใจ เหมือนแบบดูดี เหมือนดูมีฐานะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่า บางทีเขาอาจจะเข้ามาเพราะว่าหวังผลประโยชน์นะ บางสิ่งบางอย่างจากตัวคุณก็ได้นะคะ ฉะนั้นเวลาที่คุณจะคบใคร หรือว่าจะทำธุรกิจอะไรกับใครนะคะ ในปีนี้ นะ หรือว่าจะทำงานร่วมกับใคร ต้องคอยสังเกตนะคะ สังเกตดูให้ดีนะ ว่าเพื่อนร่วมงานของคุณหรือว่า เอ่อ partner หุ้นส่วนหรือว่า เอ่อ คนที่เขาเป็นลูกค้ามาติดต่อทำธุรกิจกับคุณนะคะ เขามาในลักษณะไหนนะคะ ตัวคุณอาจจะต้องแบบว่าเพิ่มความระมัดระวังนิดนึงเนาะ อย่าเชื่อใจใครง่ายเกินไป อย่าไว้ใจใคร มากเกินไปนะคะ ในปีนี้เนาะ แล้วก็ถ้าหากว่าเป็นเรื่องแบบ เอ่อ ทรัพย์สินเงินทองนะคะ ทางที่ดีก็คือดูแลและจัดการเองนะคะ เพราะว่าบางท่านอาจจะ เอ่อ ให้คนอื่นไปทำเนาะ อาจจะแบบฝากเขา เอ่อ ฝากเงินไปเข้าธนาคาร หรือว่าฝากดูแลเรื่องเงินหรืออะไรพวกนี้ บางทีนะคะ เราฝากเขามันก็ เอ่อ มันก็คงจะแบบ มันก็คงจะเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ไม่ปลอดภัยทั้งหมดหรอกนะคะก็ต้องดูเอาด้วยแหละเนอะว่าเออไว้ใจได้จริงๆไหมอ่ะนะถ้าเป็นคนที่แบบเอออยู่ด้วยกันมานานนะอ่ะฝากทำเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรเงี้ยหรือฝากแบบเอ่อให้ดูแลทรัพย์สินอะไรของคุณอย่างเงี้ยถ้าอยู่กันมานานแล้วก็ไม่เคยแบบ เอ่อมีประเด็นอะไรไว้ใจได้อันนั้นก็โอเคเนาะแต่ว่าสำหรับบางท่านถ้าหากว่าสมมติแบบมีเอ่อเหมือนแบบคนที่เพิ่งรู้จักมีเหมือนแบบลูกน้องใหม่เข้ามาหรือพนักงานใหม่อะไรเข้ามาอย่างเงี้ยบางทีคุณอาจจะต้อง จัดการเองเนาะนะคะบางทีเหมือน เหมือนบางคนเขา ก็เรียกว่าอะไรอะเหมือนแบบเข้ามาเนาะแล้วก็ยังไว้ใจไม่ได้อะนะคะก็คงต้องดูกันไปก่อนนะนะคะดูให้แน่ใจก่อนนะนะว่าไว้ใจได้ไหมเนาะนะคะอ่ะประมาณนั้นแล้วก็เรื่องเงินเรื่องทองในปีนี้เนาะขยันขยันนั่นแหละนะคะถึงจะได้มานะแล้วก็ เอ่อ บางท่านก็ ถ้าหากว่าปีนี้ถ้าคุณได้เงินมาแบบธุรกิจมันดีหรือว่าการงานอะไรของคุณมันดีนะ อ่าได้เงินมาเนี่ย แบ่งไปทำบุญเนาะ แบ่งไปทำบุญบ้างนะคะเนาะอ่ะก็อาจจะแบบได้มาแล้วก็ไปทำบุญได้มาแล้วก็ไปทำบุญนะคะเนาะก็ เหมือนแบบว่าเอ่อ สร้างความสบายใจให้กับคุณแล้วก็ได้แบ่งปันนะคะได้ทำสิ่งดีๆเนาะได้เหมือนแบบ สร้างสมบุญของคุณไว้หรือว่าจะนำเงินน่ะไปช่วยเหลือคนที่เขาแบบลำบากหรือว่าเดือดร้อนก็ได้นะคะเนาะก็ได้บุญเหมือนกันนะคะอาจจะเป็นแบบช่วยเหลือคนที่เขาลำบากกว่าเราอย่างเงี้ยนะคะเนาะก็ถือว่าดีนะคะเรามีอ่ะเนาะถ้าเรามีแล้วเราแบบ มีพอสมควรแล้วนะคะก็แบ่งปันนะคะอืม แล้วก็มีอะไรอีกปีนี้ เอ่อปีนี้เรื่องการเดินทางอะไรมันอาจจะไม่เด่นนะเหมือนว่า ค่อนข้างแบบอยู่กับที่นะคะอาจจะไม่ค่อยต้องแบบเดินทางไปไหนอะไรมากมายนะอืม เออแล้วก็ปีนี้ก็ถือว่าจริงๆอ่ะความเป็นอยู่คุณมันก็สุขสบายดีอยู่นะเนี่ย คิงถ้วยเนี่ย ก็มีความสบายใจนะคะเหมือนแบบกินข้าวอร่อยเนาะกินอะไรก็อร่อยมีความสุขนะคะเรื่องที่เป็นปัญหาแบบว่าหนักๆอ่ะมันไม่ขึ้นมานะคะก็น่าจะเป็นปีที่ตัวคุณน่ะเหมือนแบบก็มีชีวิตที่ดีมีความสุขเนาะกินดีอยู่ดีนะคะแล้วก็บางท่านเหมือนว่าถ้ากำลังจะลงทุนทำธุรกิจอะไร แล้วอยากจะหาหุ้นส่วน มาร่วมลงทุนทำธุรกิจกับคุณ นะคะคุณก็ดูให้ดีแค่นั้นแหละเนาะว่า ไว้ใจได้ไหมประวัติเขาเป็นยังไงเขาเป็นใครมาจากไหนนะคะแล้วก็เหมือนว่าตัวคุณอาจจะได้เจอคนที่เขาเข้ามาแล้วก็ เหมือนแบบคุยกันถูกคอ นะคะ ทำงานทำธุรกิจร่วมกันได้นะ เออเนี่ยเหมือนได้เจอแบบว่าคนที่แนวเดียวกันนะคะทำงานด้วยกันได้เนาะ อ่ะประมาณนั้นนะคะ ก็ได้เจอหุ้นส่วนที่ดีในปีนี้นะคะอืมอ่ะประมาณนี้นะคะ แค่ระมัดระวังเรื่องของการถูกหลอกถูกโกง ระมัดระวังเรื่องของคนที่เขาต่อหน้าก็อย่างหนึ่งลับหลังก็อย่างหนึ่งอะเนาะแต่คุณระมัดระวังตัวอยู่แล้วแหละนะคะเนาะอ่ะก็จะเลือกคบใครก็สังเกตดูดีๆนะคะเนาะอ่ะแต่ว่าถ้าบางสิ่งบางอย่างนะ ถ้าหากว่าที่ผ่านมาตัวคุณน่ะไม่เคยรู้เลยนะ บางเรื่องอย่างเงี้ยอาจจะมีใครที่เขาแบบแอบทำอะไรลับหลังคุณ เหมือนลักษณะอาจจะเป็นเหมือนแบบเอ่อยักยอกเงินนะ หรือว่าทำอะไรที่แบบยักย้ายถ่ายโอน เงินทองอะไรของคุณอะไรแบบเนี้ยเหมือนแอบทำอะไรลับหลังอยู่อะถ้าที่ผ่านมาคุณไม่รู้ ปีนี้คุณจะได้รู้แล้วนะ คุณจะหารูรั่วของคุณเจอนะคะ แล้วคุณจะจัดการได้นะ เหมือนคุณจะได้รู้ตัวแล้วแหละเนาะว่าใครที่แอบทำอะไรลับหลังคุณนะคะ โอเคประมาณนี้นะอ่ะทีนี้มาดูเรื่องของความรักนะคะ ความรักของชาววันพุธนะคะ เป็นภาพรวมนะคะ ก็จะแยกให้เป็นคนโสดแล้วก็คนที่มีคู่มีแฟนมีคนคบคนคุยอ่ะมาดูสิอ่ะภาพรวมความรักนะคะ ในปีนี้เป็นอย่างไรบ้าง The Emperor Queen ถ้วย อัศวินเหรียญ อืม King ไม้เท้า เอาของคนโสดก่อนนะ คนโสดอะปีนี้ตัวคุณนะ ตัวคุณแบบว่าทำงานนะคะ จริงจังกับงานมากๆเลยนะ จนบางทีคุณแบบว่าเย็นชากับเรื่องความรักไปเลยอะนะ เออ บางท่านก็ บางท่านเหมือนว่าอาจจะเคยแต่งงานแล้วเคยมีแฟนแล้ว แต่ว่ามันจบกันไปแบบไม่ค่อยดีเนาะ ก็เลยเหมือนเป็นอดีตอะที่มันไม่ค่อยน่าจดจำแล้วมันก็ทำให้คุณรู้สึกเหมือนเข็ดขยาดกับการมีความรักนะ มันเลยทำให้คุณน่ะกลายเป็นคนที่แบบดูเย็นชากับความรักดูแบบเฉยเมย แล้วก็ดูเป็นคนที่เหมือนแบบทำงานอย่างเดียวอะนะคะ คือออกแนวเหมือนแบบบ้างานอะทำแต่งานอย่างเดียวเลยไม่ได้สนใจความรักอะไรเลยนะนะ แต่ว่าปีนี้คุณคนโสดน่ะจะมีคนเข้ามานะ มีคนเข้ามานะคะ น่าจะเป็นคนที่แบบใกล้ๆตัวคุณนะ ใกล้ๆตัวคุณเป็นคนที่มาจากสายงานเดียวกัน หรือว่าเรื่องของการงานนะคะ ทำให้คุณกับคนคนนี้ได้มาเจอกันได้มาคอนเน็กกันนะ แล้วก็ มันเหมือนแบบ เจอคนคนนี้จากการทำงานนะเด่นมากเลยนะ การทำงานทำให้มาเจอกัน แต่ว่ามันเป็นการแบบ เหมือนเริ่มต้นทำความรู้จักกันแบบว่าค่อนข้างต่างฝ่ายต่างก็ระมัดระวังท่าที นะคะ เหมือนแบบก็ค่อนข้างแบบเก็บอาการ นะ เออ ตัวคุณนะคะ ก็อาจจะสังเกตเขาอยู่เหมือนกัน ตัวเขาก็อาจจะเหมือนอยากทำความรู้จักกับคุณมากขึ้น แต่ว่าต่างฝ่ายต่างก็ อาจจะแบบมีมาดมีฟอร์มของตัวเองกันอยู่นะคะเนาะ เหมือนความสัมพันธ์มันอาจจะพัฒนากันไปแบบแบบเงียบๆอะเนาะ ในรูปแบบของเพื่อน เพื่อนร่วมงาน คนรู้จักคนที่ทำธุรกิจด้วยกัน ประมาณนั้นนะคะ ความรักมันแบบก่อตัวแบบเงียบๆนะ เออ แล้วตัวคุณกับคนที่เข้ามานะบางทีก็อาจจะ เหมือนไม่ได้พูดกันตรงๆหรอกเนอะว่าแบบเออจะจีบนะจะจีบกันนะหรืออะไรแบบเนี้ย แต่มันเป็นความรักที่แบบมันอยู่ๆมันก็ก่อตัวขึ้นมานะ เออ โดยที่แบบ ไม่ได้ไม่ได้ทันสังเกตอะนะคะ แต่ ถ้า พอแบบความรักมันมันเกิดขึ้นแล้วอะคุณจะรู้สึกสังเกตได้เองเนอะว่าแบบอุ๊ย นะ รู้สึกตัวอีกทีก็อาจจะแบบอุ๊ยพัฒนากัน มาระดับหนึ่งแล้วก็ได้นะคะ ในปีนี้เนาะ ฉะนั้นก็ เอ่ออย่าไป อย่าไปคิดถึงเรื่องราวในอดีตเนาะ ถ้าเจอเรื่องอะไรมาไม่ดีก็ช่างมันนะคะ มันจบไปแล้วแหละเนาะ เอาเป็นว่าถ้าปีนี้คุณได้เจอใคร ได้เจอคนใหม่ๆเข้ามา แล้วเขาก็ดูซีเรียสจริงจังในความสัมพันธ์ เขาดูแบบมีความสม่ำเสมอนะคะ ก็ลองรับไว้พิจารณานะคะ เหมือนไพ่เขาบอกว่าคนที่เข้ามาในปีนี้ ก็คือแบบ เออเหมือนแบบซีเรียสนะ เขาเป็นคนที่แบบซีเรียสในความสัมพันธ์ เป็นคนที่แบบว่าจริงจังไม่ได้มาเล่นๆนะคะ ฉะนั้นก็ดูๆกันไปเนี่ยแหละเนาะนะคะ ถ้าหากว่ามันพัฒนากันได้นะ ก็ลองคุยนะ ลองพูดคุยกัน แล้วก็พัฒนากันให้มันเอ่อยกระดับความสัมพันธ์ให้มันมากขึ้นก็ได้นะคะ แต่ดูแล้วคุณกับคนคนนี้น่าจะแบบ ได้ได้พูดคุยได้ติดต่ออะไรกันเยอะมากนะ เออ เขาอาจจะเป็นยังไง เออ เป็นลูกค้าไหม หรือเป็นคนที่มา เอ่อ ดีลธุรกิจอะไรกับคุณอย่างเงี้ยเนอะ แล้วมันมีเรื่องอะไรที่ต้องคุยกันเยอะมากนะคะ เนาะ มันก็คือหลักๆก็คือคุยเรื่องงานนั่นแหละ แต่คุยไปคุยมา กลายเป็นความรักซะงั้นนะคะ เนาะ ฉะนั้นก็อย่าเพิ่งเย็นชากับความรักนะ ความรักดีๆอ่ะ มันยังมีอยู่ นะคะ มันยังมีอยู่นะเนี่ย อืม อย่าทำงานเยอะเกินไปนะคะ คอยสังเกตด้วยเนาะว่าแบบ เอ้ย ใครเขา เอ่อ คิดยังไง รู้สึกยังไงกับคุณนะคะนะ ลองสังเกตดูนะคะ เนี่ย บางท่านแบบว่า บางท่านก็จะทำแต่งานอย่างเดียวเลยอะนะ <chuckles> <laughs> ก็ลองเปิดใจให้กับความรักดูบ้างนะคะอ่ะ นะอ่ะมีคนแบบ เข้ามาจีบนะได้ทำความรู้จักกันอาจจะเป็นเอ่อตัวเขาชอบคุณแล้วเขาเป็นฝ่ายเริ่มพูดคุยกับคุณก่อนหรือว่าเป็นตัวคุณที่ไปชอบเขาแล้วก็ไปเริ่มพูดคุยกับเขาก่อนก็ได้นะคะ เนาะอ่ะฝั่งไหนเริ่มก่อนก็ไม่เป็นปัญหานะคะอืมแล้วก็บางท่านเหมือนว่าจะเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติเยอะด้วยนะ อาจจะเป็นการแบบติดต่อธุรกิจกับต่างชาติต่างประเทศก็ได้นะคะเนี่ย นะการทำงานการติดต่อธุรกิจ นะนำพาความรักมาให้คุณนะคะในปีนี้นะโอเคประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทีนี้ถัดมาคนที่มีคู่มีแฟนมีคนที่ดูดูคุยคุยอะไรกันอยู่นะอ่ะ ก็ปีนี้หรอเป็นยังไงเหมือนว่า เอ่อตัวคุณนะคะกับ คู่ของคุณนะต่างคนต่างก็มีงานกันเยอะนะ งานเยอะภาระเยอะนะคะไม่ค่อยมีเวลาให้กันเลยอะ ทำแต่งานนะคะ มันอาจจะแบบมีงานเข้ามาเยอะนะให้คุณต้องจัดการนะคะเหมือนกับว่ามันไม่ได้พักเลยอะเนอะงานแบบงานรัวมากนะคะ เออไพ่เขาก็เลยขึ้นมาบอกว่าก็อย่าลืมอย่าลืมใส่ใจคนข้างๆเนาะ นะคะอย่าลืมใส่ใจคนข้างๆเพราะว่า คนข้างๆก็สำคัญนะเออบางทีตัวคุณเองอาจจะแบบทำงานเยอะเกินเนาะ ไม่แบบเหมือน ทำงานเยอะซะจน ไม่มีเวลาพักอะเนาะนะกินข้าวก็ไม่ตรงเวลานอนหลับพักผ่อนก็ไม่เต็มที่ นะคะแล้วก็ไม่มีเวลาดูแลใส่ใจ คนรอบข้างหรือว่าคนในความสัมพันธ์เลยอะนะซึ่งมันอาจจะส่งผลเสียให้กับความรักได้นะคะฉะนั้นบริหารเวลาให้ดีนะคนที่มีคู่หรือว่ากำลังคบคบคุยคุยกับใครอยู่เนี่ย บริหารเวลาให้ดีเนาะพยายามจัดการงานของคุณ นะคะเนาะให้มันแบบ เออเหมือนแบบโอเคทำงานอะบางทีมันอาจจะเลยเวลาล่วงเวลาไปบ้างอะเนาะแต่ว่ามันต้องแบ่งเวลาดีๆเนาะว่าแบบเออมันต้องมีเวลาสักวันละนิดละหน่อยแหละนะเออนะคะ คุยกับคู่ของเราแฟนของเราบ้างนะเอ่อแชทหากันบ้างทักหากันบ้างถามไถ่กันบ้างเป็นห่วงเป็นใยกันบ้างใส่ใจกันบ้างนะคะเนาะอย่ามัวแต่ทำงานจนลืมกันไปนะอืม อ่ะแล้วก็ปีนี้บางท่านก็คือเหมือนว่าบางทีอ่ะ เอ่อตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณมันก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบนะ บางท่านก็อาจจะคิดว่าเออกับแฟนกับคนรักนะเอาไว้ที่หลังก็ได้ แต่ว่าเรื่องงานเนี่ยมันแบบสำคัญกว่าต้องมาก่อน เนาะแต่ว่าบางทีคนของคุณน่ะเขาก็เหงานะ นะคะเขาอาจจะน้อยใจคุณด้วยนะคะเนาะที่คุณแบบว่า ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเขาอะเนาะก็ ทำงานเนาะ แล้วก็ <laughs> ทำงานได้แล้วก็แบ่งเวลาให้กับคนรักของคุณด้วยนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะแบบวันเกิดวันสำคัญวันเทศกาลหรืออะไรแบบเนี้ยเนาะ นะคะ ใส่ใจกันบ้างเนาะ มีของขวัญหรือว่ามีอะไรเล็กๆน้อยๆให้กันบ้าง นะคะ มันก็เหมือนแบบเป็นตัวแทนนะเนาะ เพราะว่าคุณอาจจะต้องทำงานเยอะจริงๆ ก็อาจจะแบบโอเค อ่ะมีของขวัญให้วันเกิดวันสำคัญเทศกาลอะไร นะคะ จะได้แทนความรู้สึกดีๆ อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะ เขาจะได้ไม่น้อยใจคุณมากเกินไปนะคะ พยายามประคับประคองความสัมพันธ์ของคุณให้ดีนะคะ ในปีนี้นะ เพราะถ้าประคองกันไปไม่ดีเนี่ย นะ มันอาจจะ ทำให้ มีปัญหานะ หนึ่งคือมีปัญหา สองคือไม่คุยกันเนาะ พอมีปัญหาแล้วก็ไม่คุยกัน และสามก็คือมันอาจจะแบบทำให้ใครบางคนก็แบบคิดมาก แล้วก็คิดมากว่าแบบเออคุณไม่สนใจเขา แล้วก็อาจจะคิดว่าเออ จะ เหมือนถ้าหากว่ามันไม่มี อะไรที่มันดีขึ้นหรืออะไรแบบเนี้ย อีกฝั่งนึงอ่ะเขาอาจจะคิดว่าเอองั้นก็จบกันไปก็ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะ ฉะนั้นก็ใส่ใจความรู้สึกกันให้ดีก็แล้วกันนะคะในปีนี้นะคะอ่ะแต่ว่าความสัมพันธ์มันก็จะเป็นเหมือนแบบ เอ่อเนิบๆนะเรียบๆไม่ได้หวือหวาอะไรเลยนะความรักของคุณกับคู่ของคุณนะนะคะไม่ได้หวือหวาอะไรนะคะเนาะแต่ว่าถ้าคู่ไหนที่มันดูแบบว่าแห้งแล้งเหี่ยวเฉากันมากเกินไปก็ต้องเติมความหวานกันบ้างนะคะเนาะ เนี่ยนะอ่ะเติมความหวานให้กันบ้างนะคะ แต่บางท่านนะถ้าหากว่าแต่งงานกันแล้วอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ทำงานทำธุรกิจอะไรร่วมกัน อันเนี้ยบางทีน่ะตัวคุณกับคู่ของคุณน่ะก็อาจจะเป็นคนที่แบบ เอ่อมีสไตล์การทำงาน ที่มันอาจจะบางอย่างก็ก็คล้ายกันแต่บางอย่างก็ อาจจะมีอะไรที่มันขัดแย้งแตกต่างกันได้เนาะ ก็รับฟังกันละกันนะคะเนาะนะ <laughs> ถ้าทำงานอยู่ด้วยกันเนี่ยนะคะเนาะอ่ะก็รับฟังกันบ้างพูดคุยกันบ้าง นะคะเนาะอ่ะ โอเคทีนี้ดูซิไพ่ Romance Angel โอ้นี่ไงนี่ไง Pay attention to the red flag เนี่ยคนที่มีคู่มีแฟนเนี่ยปีเนี้ย เนาะต้องใส่ใจกันนะคะอย่ามัวแต่ทำงานนะเออแบ่งเวลาดีๆนะคะ นะ เนี่ย pay attention to the red flag สังเกตสัญญาณเตือนบางอย่างนะเพราะว่าบางทีคนเรามันน้อยใจมันต้องมีสาเหตุนะคะที่เงียบไปมันต้องมีสาเหตุนะก็ลองคุยกันนะคะ True Love แล้วก็ Children เนาะ อ่ะก็คงจะต้องแบบว่า เอ่อพูดคุยกันบ้างนะอ่ะหรือว่า มีบรรยากาศดีๆร่วมกันบ้างนะคะ ไพ่เขาบอกว่า เอ่อ ในบางท่านน่ะ คุณน่ะ ก็ได้เจอกับคนที่เขาเป็น True Love ของคุณแล้วอะนะคะ ฉะนั้นก็รักษากันไว้ให้ดีนะคะ การที่จะได้เจอ True Love เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ถ้าเจอแล้วก็คือต้องรักษาไว้ให้ดี ดูแลประคับประคองกันไปนะคะ ตรงไหนที่มันมีปัญหาให้รีบคุยกัน ให้รีบเคลียร์กันซะ อย่าปล่อยทิ้งไว้ให้มันเนิ่นนานเนาะ ถ้าหากว่าทะเลาะมีปัญหาอะไรกันก็อย่าทะเลาะกันข้ามวันข้ามคืนนะคะเนาะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นผลเสียนะ บางท่านก็มีลูกด้วยกันเนี่ยนะ คนมีคู่เนี่ยบางท่านมีลูกด้วยกันแล้วนะคะเนาะ ก็ดูแลความรักดูแลครอบครัวให้ดีนั่นแหละเนาะนะ ส่วนคนโสดก็คือปีนี้ตัวคุณน่ะเนี่ยคุณน่ะจะได้เจอแล้วนะ คนที่เป็น True Love ของคุณเนี่ยนะคะ เออ เหมือนว่าจะทำให้ตัวคุณน่ะกลับไปรู้สึกเหมือนเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะ ใช่ไหม ที่เขาบอกว่าเวลาคนมีความรักมันจะดูเด็กลงอ่ะ เนี่ยแหละ คนโสด คนโสดชาววันพุธปีนี้นะ คุณน่าจะแบบว่าถ้าคุณ in love เมื่อไหร่คุณจะดูเด็กลงนะ เออ เนี่ย เด็กลงจนแบบเพื่อนๆ คนรอบข้างอาจจะทักคุณด้วยซ้ำนะคะ ว่าทำไมดูเด็กลงนะ ดูแบบสดใสมากขึ้นนะคะ อืม อ่ะ ทีนี้ดูไพ่ Magical Time ได้อะไรเนาะ Power โอเค ปีนี้ก็คือต้องมีไฟในการทำงานนะ ต้องใช้พลังงานเยอะนะคะ ในปีนี้นะ เออ การทำงานก็ต้องแบบทุ่มเทใส่ใจเนาะ ความรักความสัมพันธ์ก็ต้องดูแลรักษากันไว้ให้ดีเหมือนกันนะ แล้วก็ friendship แล้วก็ gratitude อืม ไพ่เขาบอกว่า เอ่อ บางความสัมพันธ์นะคะ บางความสัมพันธ์นะ ก็เหมือนอยู่กันแล้วมันมีความแบบเป็นเพื่อนกันด้วยนะ บางคู่ บางท่านนะคะ หรือว่าบางคนนะ ที่แบบ จะเรียกว่าอะไร บางคนอาจจะพัฒนาความสัมพันธ์กันมาจากการเป็นเพื่อนเนาะ บางคนก็พัฒนาความสัมพันธ์กันมาจากการ อ่า เป็นเพื่อนร่วมงาน หรือว่าทำงานทำธุรกิจอะไรร่วมกันอย่างเงี้ยก็ได้ ทีเนี้ยความสัมพันธ์ที่มันเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันมาก่อนอย่างเงี้ยนะคะ เนาะ มันก็อาจจะทำให้คุณน่ะเหมือนแบบเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ มีความเข้าใจกัน มีความเห็นอกเห็นใจกันได้มากขึ้นนะคะ ก็พยายามคีปความสัมพันธ์เนี้ยไว้นะคะ แล้วก็พัฒนากันให้มันเป็นความรักนั่นแหละนะคะ อืม นะ แล้วก็ friendship เนี่ย มันอาจจะหมายถึงว่า เอ่อ หุ้นส่วนเนาะ หุ้นส่วนของคุณก็ได้นะคะ ในปีนี้เนาะ สำหรับท่านที่แบบปีนี้กำลังจะแบบทำธุรกิจอะไรกับหุ้นส่วนนะคะ ก็จะเจอ คนที่แบบไว้ใจได้นั่นแหละนะ อาจจะเป็นเพื่อนกับคุณมาก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะทำงานทำธุรกิจอะไรร่วมกันได้นะคะอืม gratitude ขึ้นมานะไพ่เขาบอกว่าปีนี้ขอให้คุณขอบคุณสิ่งที่คุณมีนะคะเนาะไม่ว่าคุณจะมีอะไรก็ตามนะเออทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีในชีวิตอย่าด้อยค่าสิ่งใดนะคะ จงขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีนะ รวมถึงการขอบคุณตัวคุณเองด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าปีนี้ถ้าคุณเอ่อได้เจอความรักเข้ามานะ หรือว่าเหมือนแบบเอ่อความรักที่เรามีนะคะ บางท่านอาจจะฟันฝ่าอุปสรรคอะไรกันมาเยอะนะคะเนาะนะก็ขอให้ขอบคุณกันละกันด้วยนะคะ ขอบคุณนะที่เขาแบบเข้ามาในชีวิตคุณ ขอบคุณนะที่แบบรักกันนะคะ โอเค นี่ก็คือภาพรวมนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ดูไว้เป็นแนวทางดูไว้เป็น guideline นะคะ ไม่ต้องอินไม่ต้องซีเรียสนะคะ มันไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะ ถ้าหากว่าอยากจะได้ความแม่นยำชัดเจน อยากจะเจาะลึกในเรื่องไหนนะคะ ก็ไปปรึกษาแบบส่วนตัวนะคะ จะชัวร์กว่านะ อันนี้ก็ดูเป็นแค่แนวทางเป็นแค่ guideline ก็พอนะคะ โอเค คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ Happy New Year ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการ support กันในทุกช่องทางด้วยนะคะ คลิปนี้มีเท่านี้ก็ลากันไปก่อนแล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ